ตอนนี้ผมอินกับเพลงซูมูจือมากนะครับ มีใครเคยฟังไหมครับ แล้วผมได้หูฟังตัวใหม่มานะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ GOOJODOQ นะครับ ก็จัดไปนะครับ ซึ่งพอเปิดฟังปุ๊บแบบขนลุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังดูนะครับ เพลงนี้นะครับ นี่ครับ มีใครเคยฟังเพลงนี้ไหมครับ คือหูฟังตัวนี้มันดีขนาดที่แบบว่าฟังแล้วขนลุกเลย เสียงแบบเพราะมากนะครับ เบสตึบ เสียงใสนะครับ แล้วก็มีแบบโยกซ้ายขวาซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะ คือเห็นราคาแล้วงงนะครับร้อยกว่าบาทครับ ข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือ หูมันใหญ่ครับ นี่ครับ หูมันใหญ่ครับ ถูกเสียงดีนะครับ แต่หูใหญ่ครับ ผมมาเป็นคนหูเล็กครับ ดังนั้นใครที่แบบเป็นคนหูเล็กนะครับ อันนี้ใส่อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ข้อดีมันมีอีกเยอะครับ หูฟังสมัยนี้เนี่ยคุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นบลูทูธเวอร์ชันห้าจุดสาม นะครับ เราเดินไป สิบ เมตรนะครับ เสียงก็ยังได้ยินอยู่นะครับ ใครที่แบบว่าฟังเพลงแล้วก็เดินไปเดินมาทั่วบ้านนะครับ ตัวนี้จัดเลย สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราสามารถพูดคุยสูงสุดได้ แปด ชั่วโมงฮะ แล้วก็ตัวชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จแบบ Type C นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ใครที่จะหาหูฟังอันใหม่นะครับ แล้วก็แบบอยากจะได้ของดีราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ GOOJODOQ นะครับ ตะกร้าอยู่ตรงนี้นะครับ